พามาดูเห็ดนะคะ เห็ดนางรม เนี่ยเป็นการปลูกครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ดูดอกสวยงามมาก ก้อนเห็ดนี่นะคะสองก้อนนี้ซื้อมาก้อนละ 15 บาท ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านนี่แหละค่ะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยปลูกได้สำเร็จสักทีเลย อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต สังเกตว่า เชื้อมันจะเดินได้เต็มก้อนนะคะ เป็นสีขาว เป็นดอกเล็กๆ น่ารัก น่ากินมากค่ะ ประเด็นเลยก็คือชอบกินนะคะ สวยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มาดูก้อนเห็ดก้อนแรกในชีวิตการปลูกเห็ดสองก้อนแรกในชีวิต สุดยอดค่ะ